ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของต่าย ชัชฎาภรณ์ อี พี สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ หักลิ้นช้าง รับบทพิมพ์จันทร์ เพลิงพระนาง รับบทเจ้านางริมบึง สารวัตรแม่ลูกอ่อน รับบททรงเฉิด ฟ้ามีตา ตอน ทางไปสวรรค์มันรก ทางไปนรกมันเรียบ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เชิงชายชาญ รับบทสุรี พ่อตาปืนโตสอง หลานข้าใครอย่าแตะ รับบทวิรงรอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สะใภ้นางรำ รับบทมารตี สุภาพบุรุษชาวดิน รับบทพวงมณี ฟ้ามีตาตอนเยาวชนคนดี เจ็บแต่ไม่จบ รับบทเจ๊กิ๊ก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื้อใน รับบทบิวตี้ ก่อนตะวันแลง รับบทกมลชนก ฉัตรสกุล หรือมน ฟ้ามีตา ตอนกลวิธีหักแขนหักขามือที่สาม สิงห์สั่งป่า รับบทนางโฉม ภูตรัตติกาล รับบทศรีอรอดีตและแสงจันทร์ปัจจุบัน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธิดาวานร รับบทบัวบาน ปล้นลอยฟ้า รับบทจันทรา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สายเปย์ รับบทประภา ฟ้ามีตาตอนคนหลายผัว กรงน้ำผึ้ง รับบทนารี ฟ้ามีตาตอนอย่าคิดแทนคนอื่น หงฟ้า รับบทรัชนีวิภา หรือรัชนี บ่วงวิมาลา รับบทนาตยา มัจฉาอันดา รับบทเกษรา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก กล้าผาเหล็ก รับบทวารี รักในรอยลวง รับบทผาด โซนเจ็ดเขตพิศวง รับบทแพรว รับเชิญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดุจเล่ห์ดาวลวง รับบทแสงล่า เงากามเทพ